ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับกล้อง Action Camera นะครับ ยี่ห้อ Ulanzi นะครับ ซึ่งยี่ห้อเนี้นะครับผลิตอุปกรณ์สำหรับกล้อง GoPro ออกมาเยอะมากนะครับ ออกมาหลาย line up มาก แล้วก็คุณภาพดีจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้ออุปกรณ์ของ GoPro โดยตรงราคาก็จะแพงนะครับ ราคาสูงมาก แต่ถ้าเป็นของ Ulanzi นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นเคสของ เป็นเคสซิลิโคนของกล้อง GoPro Hero เก้า Black นะครับ ซึ่งราคาอยู่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ โค้ดของมันก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ครับ โค้ดก็คือรุ่น จี เก้า หนึ่ง นะครับ Ulanzi จี เก้า หนึ่ง นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่หาตัวเคสซิลิโคนนะครับ สำหรับกล้อง GoPro Hero เก้า Black นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ของ Ulanzi จี เก้า หนึ่ง นะครับ แข็งแรงทนทานนะตัวเคสหนานะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดหน้ากล้องของ GoPro นะครับ ปิดหน้าเคสเลยนะครับ จะปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีปั๊มโลโก้ของ Ulanzi ตรงนี้นะครับ แล้วเคสก็มีจะ มีปั๊มโลโก้อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสายคล้องคอนะครับ แข็งแรงทนทานราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ สองร้อย กว่าบาทเองนะครับ สองร้อย กลางๆนะครับ ไม่ถึง สามร้อย ด้วยซ้ำไปนะครับ ท่านใดที่ใช้กล้อง GoPro Hero เก้า อยู่ ที่มองหาเคสซิลิโคนนะครับสำหรับ Hero เก้า Black ลองไปหามาใช้งานดูครับ ราคาประหยัด แล้วก็ แข็งแรงนะครับ ยืดหยุ่นหนานะครับ มีตัวปิดหน้าเคสให้อย่างดี แล้วก็สายคล้องอย่างดีนะครับ ราคาประหยัดถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับสาวกของกล้อง GoPro นะครับ ใครมี Hero เก้า Black ลองไปหาดูนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ